สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรครับไปทำ
นี่
โอ้ มันคืออะไรเนี่ย
มันคืออันนี้ใส่และที่ยิงมันเนี้ยกระสุน
ใส่แล้วที่ยิงกระสุน
อืม
Adventure หรือเปล่า ใช่ แล้วมีอะไรอีกมันแถมอะไรอีก
แถมกระเป๋า
กระเป๋าด้วย โอเค
มานี่ใส่เหรียญได้
โอเคแล้วลองแกะดูซิมันจะมียังไงบ้างอ่ะลองแกะดู
ดูนะข้างหลัง
ข้างหลังเป็นสมุดอะไร
สมุดระบายสี
สมุดระบายสี โอเคอ่ะแกะได้ครับ ไปซื้อมาครับ ลองดูครับข้างในเป็นยังไง
แกะ
อ่ะแกะเลย แกะ นี่ อ่ะแกะเลยครับ อือโอ้โห ชิ้นแรกออกมาแล้วเป็น ชุดของเล่นหรือเปล่า เป็น ปืนนาฬิกาแล้วก็กระเป๋าสตางค์
มีด็อกเตอร์สเตนด้วยข้างหลัง เนี่ย
โอเค แล้วนี่คืออะไร สมุดระบายสี เปิดดูซิเป็นยังไงบ้าง
นี่
เปิดดูซิ เออ เปิดหน้าต่อไปที่มีรูปอะไรบ้าง
กัปตันอเมริกาไออันนี้ไอรอนแมน
โอ้โห
ฮอกอายเดอะฮักยักษ์เขียว
อ่ะแล้วเรามาแกะชิ้นนี้กันดีกว่า อืม
ไม่
อ้าว อ้าว แกะชิ้นนี้ดูครับ
แกะยังไงครับเนี่ย
โอ้โห
แม่ช่วยไหม แม่ช่วยไหมโอเค
อันนี้
นี่เลยครับ แกะอย่างนี้ได้เลยครับคุณครับ
อ่า
ว้าว อันนี้มันทำอะไรได้อะ
อันนั้นกระสุนหรือเปล่า
ทำอะไรได้เนี่ย
ไหนดูมีใต้กระสุนอะไรบ้างเนี่ย
ว้าว
อันนี้เป็นอะไรครับ นาฬิกาเหรอครับ
เอาลูก
เหมือนนาฬิกาเลยนะ
นี่ครับ
มีมาให้ทั้งหมด สี่ตัว
โอ้โหสี่ตัวเหรอ
กัปตันอเมริกาฮัก ไอรอนแมนทอ
แล้วใช้ยังไงยิงยังไงเนี่ยลองใส่เข้าไปดูสิ อืม อ่า แล้วกดยิงสิ กดยิงยังไงครับ นี่ครับ กดยิงนี่ ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม จิ้ว อุ้ย อุ้ย ยิงไปไกลเลย ต่อไปนี่อะไรครับ ที่ต่อไปคืออะไรครับ กระเป๋าเหรอครับ ลองเปิดดูสิ
นี่ไง
เปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้ ดึง ดึงแรงๆ เออ นั่นแหละครับ นี่ เอาไว้ใส่ตังค์ แล้วก็ใส่อะไรได้
ก็เลย
นี่ครับ โอ้โห เป๋าตังค์ ลาย Adventure
ดูดู
อืม
ด็อกเตอร์สเต็กไม่เห็นหัว
เออ มันเป็น
ทับ
มันเป็นนาฬิกาด้วย
ทับ
แล้วก็เป็นที่ยิงด้วยนะ
กัปตันอเมริกา
อืม เท่ากับได้มาทั้งหมดสามอย่าง ใช่ไหม สมุดระบายสีเป๋าตังค์
บินได้ก็มีฮัก
แล้วก็นาฬิกาที่ยิงกระสุนได้นะครับ
ดู ถอดได้
ครับ โอเคครับ งั้นก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ใส่
สวัสดีครับ
บายบาย กดกดไลค์ และกดติดตามช่อง กดแชร์ กด subscribe ขอบคุณค่ะ